ตัวเลย
ครับผมโมฮอคทีเด็ดเก้าเก้า
ปกติขึ้นรายการไม่ร้อยยี่สิบเจ็ดเลย
ใช่ครับ
เราไปขอเขาแล้วเขาขอเรา
เราขอ
อ๋อเราไม่ไหวเอาเป็นร้อยยี่สิบแปดแล้วกัน
ครับผม ใช่
เช้ามาเป็นไง
ก็พอดีครับ
พอดีเลยนะอ่ะซ้อมอยู่ทีเด็ด
ครับผม เก้าเก้า
กี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเราตกรถว่าไม่ได้ไปบุรีรัมย์กับเขาเนี่ย
ไม่ครับ
นะเหลือเชื่อว่าจริงๆโมฮอคบันตนายมีรายชื่อติดไปบุรีรัมย์แต่ไม่ติด
ไม่ติดครับ
นี่โควิดรอบสามในครั้งแรกไหมเนี่ย เฮ้ย
ครั้งไม่ครับ
ชกไป
ต่อยกับเสาโทแล้ว
ทีหนึ่งแล้วนะ
ใช่ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่เสาโท
ร้อยสิบเก้า
วันนี้ร้อย
ร้อยยี่สิบแปดครับ
โอ้โหนี่ปล่อยปล่อยเป่าลูกโป่งมาชกกันนะ
ไม่ครับ
มันใหญ่นะ
ก็โควิดหยุดไปก็น้ำหนักมันขึ้นครับ
วันนี้เจอใคร
วันนี้เจอ หนึ่งพิชิตครับ
หนึ่งพิชิตจากอุบลนะนะ
ครับผม
เป็นไงเราเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็เข่าครับ
เข่าแล้วคู่ต่อสู้อะ
ก็ครบเครื่องครับ
ครบเครื่องเราได้สูงกว่าไหม
สูงกว่านิดหน่อย
แต่เขาจะหนากว่านะ
ใช่ครับ
วันนี้ขาดีนะ
ครับผม
ขาแข็งนะ
ครับผม
พอเดี๋ยวหนึ่งพิชิตเตะขาแน่วันนี้
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะ
ครับ
อ้าวเป็นคนจังหวัด
จังหวัดสุราษฎร์ครับ
สูงสูงไอ้น้อยสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อย
หกสิบห้าครับ
ๆล่าสุดเป็นไงผลงานแพ้
แพ้เสาโทครับ
ก่อนหน้านั้น
ก่อนหน้านั้นชนะโชคดีครับ
อ่าเอาฝากแฟนคลับเลยช่องสามวันนี้เที่ยงสิบห้าครับโมฮอกมาแล้ว
ก็ฝากพี่น้องชาวสุราษฎร์ เอฟ ซี ทุกคนครับวันนี้ช่วยเป็นกำลังใจช่วยเชียร์ด้วยครับวันนี้จะไม่ทำให้ผิดหวังครับจะตั้งใจทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ครับ อ่ะ โอเคขอบคุณมากน้องชาย
ชระอะคาเดมี่ครับ
หนึ่งพิชิตเพชรพชรอะคาเดมี่อยู่อุบลนะซ้อมอยู่ที่ค่ายเลยไหม
ครับ
กี่วันรอบนี้
เดือนเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งจะหลังจากห่างหายไปเก้าเดือนเต็มๆน้ำหนักนี้เป็นไงบ้างน้ำหนักวันนี้
ครับ น้ำหนักปล่อยมาครับ
ร้อยเท่าไหร่วันนี้ร้อยยี่สิบแปด
ร้อยยี่สิบแปด
จริงๆขึ้นรายการร้อยยี่สิบเอ็ดเขาขอมา
ก็ของเมื่อวานครับ
เขาขอเมื่อวานเขาทำไม่ได้เขาก็เลยร้อยยี่สิบแปดก็ไม่มีปัญหา
ครับ
ล่าสุดที่เราชกตะวันนาวันนั้นพิกัดเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกเวทที่ชอบเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบหกครับ
ร้อยยี่สิบหกนี่นะอีกทักไฟสองไฟน่าจะได้ร้อยยี่สิบหกนะอ่ะน้ำหนักปล่อยๆของเราเป็นไงเท่าไหร่
หกสิบเอ็ดครับ
หกสิบเอ็ดเราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกแปดครับ
สูงร้อยหกสิบแปด กับโมฮอกเมื่อเช้ายืนเทียบเทียบกันแล้วใครสูงกว่า
ไม่ได้ยืนครับไม่ได้เทียบ
เขาน่าจะสูงกว่านิดนึง
เขาสูงกว่าครับ
แต่เราจะได้ได้หนาหนาหน่อยนะ อ่ะผลงานล่าสุด เป็นไงวันนั้นพลิกชนะใคร
จำ
ฮะ
หยดหยด
ไม่เคยจำเลย
ครับผม
จำ
ผมตกอย่างเดียว
อ่าจำจำแต่เงินอย่างเดียวนะ อ่ะเรามวยสไตล์ไหนวันนี้
ฝีมือครับ
ฝีมือมีเตะตัดขาเตะตัดล่างอะไรไหม
มีเหนียว
จ้องมายังเอาเอาขาไหนของโมฮอกวันนี้
ต้องชกชกไปตามเกมครับ
ต้องชกไปตามเกมนะเป็นคนจังหวัดไหนเนี่ย
ครับ กุบลครับ
อุบลถนัดซ้ายถนัดขวา
ขวาครับ
ขวานะครับเอาขวาแฟนคลับเลยวันนี้ ช่องสาม
เต็มเต็มที่ครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับ
อ่าหันหลังนิดนึงดูเนื้อตัวเนี่ยลดไปเท่าไหร่เมื่อกี้จุด
จุดจุดสี่ครับ
ลดไปจุดสี่สบายสบายนี่ครับเนื้อตัวของหนึ่งพิชิตโอเคของมากครับผมนี่ครับโอเคนี่สาวๆเพียบ